หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมนะครับ ไปที่ช่อง search ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Anaconda นะครับ Anaconda มันจะมีคำว่า Anaconda Navigator นะครับ ให้เราคลิกขึ้นมาเลย ส่วนตรงนี้นะครับ กดปิดไปได้เลยนะ จากนั้นก็เดี๋ยวผมขยายตัวนี้ขึ้น เลื่อนหาคำว่า Jupyter นะครับ นี่นะครับ Jupyter Notebook จากนั้นกด Run ได้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เนาะ อันนี้กดปิดไปก่อน ไฟล์ที่เป็นโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ มันก็คือไฟล์ในเครื่องเรานี่แหละ เป็นไฟล์ที่ตำแหน่งที่เราติดตั้งตัว Anaconda นะครับ ถ้าเราเข้ามาที่ Drive C เนาะ เราเข้าไปที่ User แล้วก็เลือก User เรานะ เนี่ย มันก็จะเหมือนกันเลยนะครับ เนาะ นี้ปิดไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ New นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Notebook เนาะ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับเลือก Python เนาะ ผมจะเลือกเป็น Python 3 นะครับ จากนั้นกด select ได้เลย ในหน้านี้นะครับ เราสามารถเขียนโค้ดได้ตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มไปได้ อย่างเช่นผมต้องการบวกเลขนะครับ ผมก็จะใส่3บวก5นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ เรากดรันได้เลยนะครับ ตรงนี้ มันจะเอาพุทมันจะเป็น 8 อะไรประมาณนี้นะ มันตัวเล็กไปไหมเดี๋ยวตรงนี้ผมขอซูมนิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดขึ้นนะโอเค แล้วก็เราสามารถเซฟได้นะ เราก็กดเซฟที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไฟล์มันก็จะมาที่ไฟล์ตรงนี้เนาะ นี่ไฟล์มันก็จะมาที่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นชื่อตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น ABC ก็ได้นะ กด rename จากนั้นกด save เนี่ยกลับมาที่ตรงนี้ refresh ใหม่ นี่ตรงนี้นะครับไฟล์ หรือจะเข้ามาดูที่โฟลเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยไฟล์ ทีนี้ตรงนี้มันจะขึ้นเห็นจุดเขียวๆไหมครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวผมลองปิดไปก่อนนะ ปึ๊บ ลอง refresh สังเกตตรงนี้มันมีจุดเขียวๆแสดงว่ามัน running อยู่นะ เข้ามาที่ running ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะปิดนะครับ ให้เราทำการ shutdown มันเนาะ กด shutdown นี่มันก็จะปิดละ ตัวนี้เดี๋ยวลอง refresh อีกทีหนึ่งนะตรงนี้ก็จะไม่มีปุ่มเขียวๆตรงนี้ละ แสดงว่ามัน shutdown แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เราปิดไปก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราก็ปิดไปด้วยนะครับ ปิดเลย yes ทีนี้นะครับ วิธีการเปิด Jupyter Notebook ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Anaconda Anaconda มันจะมีตรงนี้นะครับ Anaconda Prompt นะครับ ให้เราคลิกขึ้นมาเลย จะเป็นหน้า command อย่างนี้ วิธีการจะเปิดนะครับ เราก็พิมพ์เลย Jupyter Notebook จากนั้นกด Enter ได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเปิด Jupyter Notebook ให้เราเหมือนเดิม เปิดได้ 2 วิธีนะ จะเปิดผ่าน Navigator ก็ได้ จะเปิดผ่าน Command Prompt ก็ได้นะ ไฟล์ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิกเปิดได้นะ นี่ดับเบิลคลิกเปิดมาเลยนะครับนี่กลับมาที่หน้าก่อนหน้าที่เราทำกันเนาะ หลังจากที่เราดาวน์โหลด Anaconda มาแล้วนะครับ เราก็มาเรียนรู้วิธีการใช้งาน Jupyter กันนะ ให้เราเปิดตัว Jupyter ขึ้นมานะ ไปที่ Anaconda Navigator เนาะ แล้วก็กด Run ที่ Jupyter ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้หน้าต่างนี้มาเนาะ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ New นะ เลือก Notebook เพื่อสร้างตัว Notebook ตัวใหม่ขึ้นมานะ ในการเขียนโค้ดนะครับ shortcut ก็เป็นอะไรที่ใช้บ่อยเนาะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำงานได้รวดเร็วเนาะ อันแรกเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ Shift Enter นะ เดี๋ยวใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองใช้ดูก่อนเนาะ ถ้าเกิดไม่ชอบยังไงก็กด run ใช้เมาส์กด run ก็ได้เหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้ shortcut ซะส่วนใหญ่เนาะ ก็เลยอยากจะมาสอนตรงนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราทำการลองบวกเลขดูก่อนนะ4บวก5จากนั้นนะครับให้เรากด Shift แล้วก็ Enter นะ มันก็จะ run แล้วก็ขึ้น new line ให้เรานะ เดี๋ยวลองบวกอีกที8บวก8กด Shift นะครับ Enter นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราใช้เป็นนะ เราใช้คล่องนะ มันก็จะเร็วขึ้นนะ ต่อไปที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าโค้ดอยู่เนาะ ถ้าตรงนี้มันเป็นโค้ดเนี่ย เราจะพิมพ์เป็นโค้ด Python เนี่ย ทุกอย่างที่เราพิมพ์เนี่ยเป็นโค้ด Python หมดเลยนะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เราเปลี่ยนเป็น Markdown มันก็จะเป็น Text Editor ธรรมดา เราก็จะพิมพ์ test เนี่ย เป็น text ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ ทำเป็น header นะครับ ก็คือเป็นไฮไลท์ตัวใหญ่นะ เราก็ทำได้เหมือนกันนะ ก็โดยการใส่ตัว sharp เข้าไปข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น test อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวมันใหญ่ไปเราอยากจะให้มันเล็กลงกว่านี้นะครับ เราก็ทำได้เหมือนกัน โดยการเพิ่ม hashtag เข้าไป นะครับ ตอนแรกมันเป็นอันเดียวเนาะ สมมติ test อย่างนี้เป็นอันเดียว ถ้าเราเพิ่มเข้าไปอีกอันหนึ่ง เนี่ยแล้วกด มันก็จะเล็กลงนะ เห็นไหม ยิ่งเราเพิ่มไปเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนเป็น mark code ยิ่งเราเพิ่มไปเยอะเท่าไหร่ มันก็จะเล็กลงเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เราก็เลือกเลย เลือกบรรทัดที่เราต้องการจะเลื่อนเนาะ จากนั้นก็กดเนี่ยลูกศรนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ นี้เรากดแล้วก็เลื่อนขึ้นไป ทีนี้ก็จะมีตัว ปุ่มตัวนี้นะครับ จะเป็น insert cell ข้างบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น insert cell ข้างล่างนะครับ ถ้าเราต้องการ insert เซลล์ข้างบนตัวไหนเราก็ไปเลือกเซลล์นั้นนะครับ สมมุติผมเลือกเซลล์นี้นะครับ ผมก็เลือก insert cell above นะครับ เซลล์มันก็จะเพิ่มขึ้นข้างบนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าผมเลือกข้างล่าง เซลล์มันก็จะเพิ่มขึ้นข้างล่างอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่ม delete ถ้าเราต้องการ delete เราก็เลือก delete มันก็จะลบไปเลยนะครับ เราต้องการลบเซลล์ไหนก็เลือกเซลล์นั้น ก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะ delete ไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการลบอันนี้ทิ้งกันหมดนะ ลบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ อ่ะทีนี้เราทำการ1บวก1จากนั้นกด run ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าวงเล็บตัวเนี้ยมันขึ้นเป็นเลข7เนาะ อันเนี้ยมันก็คือลำดับการรันนะครับ เป็น sequence code นะ เป็น5บวก5 run เป็น9นะครับ6บวก6 run เป็น11ทีนี้ถ้าผมใส่เป็นตัวแปร a เท่ากับ 2 แล้วก็กด run แล้วผมมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น a เห็นไหม อันนี้คือตัวล่าสุดคือ 13 เนาะ a เท่ากับ 2 ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วผมกด run นะครับ มันก็จะเป็น a บวก1ก็คือ2บวก1ก็เป็น3นะครับ แล้ว sequence ตรงนี้ก็จะเป็น 15 นะครับ เนี่ย sequence ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเรา จะทำการ restart นะครับ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ kernel นะ ทำการ restart แล้วก็ clear output Output มันก็จะเคลียร์นะครับ ถ้าเราต้องการรันใหม่นะ มาที่ kernel ตัวนี้นะครับ แล้วก็ run all cell restart แล้วก็ run all cell เดี๋ยวนะ อ่ะ ตรงนี้มี error นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลำดับที่ 1 เนี่ย A มันยังไม่ถูกกำหนดเนาะ มันก็เลย error แต่ถ้าเกิดเรารันตัวนี้ไปก่อนนะ อันนี้คลิกที่เซลล์นี้นะ กดรัน แล้วก็มารันตัวนี้ต่อนะครับ มันจะไม่ error เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเนี้ยลำดับ 5 ตัวเนี้ยลำดับ 7 7 มันอยู่หลัง 5 ฉะนั้นตัวเนี้ยจะไม่ error แต่ถ้าเรา reset <coughs> reset ไปนะ เดี๋ยวผม reset clear output ทุกอย่างเนี่ย จะเริ่มใหม่หมด เวลามันรันเนี่ย มันจะรัน 1 2 3 ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็จะ error เนาะเดี๋ยวรันอีกรอบ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือลำดับการรัน แต่ถ้าเราไม่ใส่ใส่เป็น 3 อย่างเงี้ย อันนี้ไม่เป็นไร นี่มันก็จะรันมา 1 2 3 รันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือหลักการใช้งานของตัว Jupyter คร่าวๆเนาะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเซฟได้เลยนะครับ เซฟเสร็จก็ทำการปิดนะฮะ นี่ไฟล์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นได้ว่าไฟล์มันยังเขียวๆอยู่เนาะ ก็คือมัน running อยู่ มันยังไม่ shutdown เนาะ เราก็มาที่ running แล้วก็กด shutdown นะ